สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กฟ้องแน่นอนครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจอีกี้นะครับ ออกมายืนยันเองนะครับ แบบซี่นะครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่ามาแล้วโว้ยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กไฟแนนซ์ 2525 ซั่นพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มแล้วโว้ยนะครับ อีกี้ก็โพสต์แบบซี่นะครับ น่าจะถูกใจ FC หลายคนที่ผ่านมานะครับ บิ๊กยังไม่เคยฟ้องใครนะครับ มีแต่ฟ้องเรื่องขอจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่รอบนี้จัดหนักแน่ๆ เรื่องมันไม่จบก็ต้องทำ ถูกต้องแล้วน้อง ฝั่งผู้หญิงเขายังทำเลย ใจดีกับคนที่ดีกับเรา มูแง่ ป๊าดพี่น้องนะครับ เพจอีกี้นะครับก็โพสต์มาแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ ก็แสดงว่าบอสบิ๊กเนี่ยมีความคืบหน้านะครับพี่น้องในส่วนของการฟ้องนะครับ เพจอีกี้นะครับถึงเอามาลงแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เปรยไว้แล้วว่าปีนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับ จะไปศาลบ่อยมากขึ้นซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับถึงบอสบิ๊กหรือว่าเพจอีกี้เนี่ยยังไม่ระบุชื่อนะครับพี่น้อง แต่ว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยก็เดาไปต่างๆนานาครับพี่น้องว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคนนั้นหรือไม่นะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่า กี้ฉันขนลุก แม้สะใจอีช้อยนะครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง แล้วก็อีกี้มาตอบอีกบอกว่าจริง นี่ยังขนลุกเลยนะครับ ป๊าดนะครับ ขนาดอีกี้นะครับ ยังขนลุกครับพี่น้องนะครับ แต่เราเนี่ยยังบ่ทันได้ระบุว่านะครับว่าเป็นใครนะครับ แต่ว่าอีกี้เนี่ยน่าจะทราบแล้ว แต่ว่ารอให้บอสบิ๊กเผยดีกว่า หรือไม่นะ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเย่เย่ดีใจมากสักทีเถอะนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าคุณครูเกมโอเวอร์หรอจี้นะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ กี้เนี่ยก็บ่ได้ตอบครับ ก็แค่หัวเราะนะครับพี่น้อง ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าถูกใจมากเลยค่ะ รักผู้ใหญ่บ้านนะครับ อีกท่านนี้ก็บอกว่าใครคือผู้โชคดีซั่นพี่น้อง ป๊าดนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าจัดสักทีเหอะเพื่อศักดิ์ศรีตัวเอง อย่าให้ใครมาดูถูกเหยียบย่ำ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านเด้อนะครับพี่น้อง ส่วนคนหนึ่งก็บอกว่าฉันรอจัดจริงมานานแล้วกี้ ขอให้ทำจริงๆด้วยเถิดนะครับ อีกกี้ก็ตอบกลับว่ารอดูค่ะนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าเย่เย่เอาสักทีเถอะ ขอ FC ตัวยงของที่เธอ ทอมมานะครับ คอยแซะคอยด้อยค่าตลอดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ไผน้อพี่น้อง อีกคนนึงก็บอกว่าฉันดีใจไม่ได้ซ้ำเติมใครนะ แต่ว่ามันเป็นการเซฟตัวเองนะครับ ไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของความเป็นคน อยากให้จัดให้ทุกๆคนเลยที่มาเหยียดหยามเขา ว่าซั่นพี่น้อง ป๊าด พี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าอีกี้เนี่ยยังบ่ได้ระบุชื่อนะครับพี่น้อง เพราะว่าระบุไปนะครับ ได้อีกครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอให้บอสบิ๊กเป็นคนพูดเองนะครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าอีกี้โพสต์แบบนี้แสดงว่ามีความคืบหน้าในการฟ้องแน่ๆครับพี่น้องนะครับ รอชมกันโลดครับพี่น้องนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ ก็เลยเอาความคืบหน้านะครับ เรื่องการฟ้องนะมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ